พี พี วี เนี่ยเป็นศัพท์ที่ถูกต้องเลยนะนะฮะสำหรับประเทศไทยเนี่ย
อา
พี พี วี เป็นคำจำกัดความสำหรับเมืองไทยตัวนั้นมาจาก
ครับ
Pick Up Passenger Vehicle
ครับ
ซึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยมีภาษีพิเศษนะครับสมมติว่าเราขับตัว ซี แอล วี กับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยภาษี ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วบางรุ่นอาจจะเป็น
อาครับพี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับพี่ต้น
แต่ถ้าเป็น พี พี วี ปุ๊บ Pick Up Passenger แปลว่าอะไร แปลว่าเอาตัวต้ารีโวเนี่ยมาปรับเป็น Fortuner อ่าเอาตัว
อื ม
Ranger มาเป็น Everest นะครับเอาตัว
ครับ ครับ
D-Max เนี่ยมาเป็นตัว Mu X
อา
อันนี้คือการดัดแปลงการดัดแปลงรัฐบาลก็ให้สิทธิภาษีพิเศษ
ครับ อืม
ก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นไหมครับถูกกว่าตั้ง
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าถูกกว่า
ถูกกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่ถูกกว่ารัฐบาลก็ส่งเสริมนะครับแล้วก็ประเทศปลายทางที่ได้ใช้เนี่ยแน่นอนครับในอาเซียนก็ได้ใช้
อืม อืม
นะครับในออสเตรเลียในอาหรับก็ได้ใช้นะครับ
แล้วคราวนี้พี พี วี ที่เป็นกระแสนะครับที่มาขายบ้านเราแล้วเปิดตัวเปรี้ยงป้างเลยเนี่ยเป็นรุ่นไหนพี่ต้น
ครับ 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 น้องใหม่ล่าสุดเลยครับอันนี้ก็คือแท้งสามร้อย
อ๋อ
นะฮะเจ้าถิ่นเดิมเจ้าหลักนะเจ้าหลักก็จะเป็น
ครับ
Toyota Fortuner
ครับ
อันนี้เขาเก่งมากนะฮะเขาเก่งมากเจ้าตลาดก็ต้องยอมรับว่าราคาที่เริ่มต้นวันนี้เนี่ย
ครับ อืม
มีรุ่น Leader นะฮะล้านสองกว่าจนไปถึงล้านเก้ารุ่นจี
อา ใช่ ใช่ครับ
อาร์ Sport
ใช่ครับ
อันนี้ก็วางตำแหน่งการตลาดเยอะแยะทีเดียวนะครับแฟนๆของเจ้า
อืม ครับ
Fortuner
ครับ
รุ่นท็อป Legender รุ่นล่าง Leader ก็มีทั้งเลือกหลากหลาย
อา ครับ
นะครับเจ้าตลาดอีกตัวหนึ่งตอนนี้ยอดขายมาแซงอีกทีแล้วมาแซงโตต้าแล้ว
ครับ อา
ก็คือ Mu X
อา MU-X ของอีซูซุ
Mu X อะเดิมหนึ่งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ใน Mu X เนี่ยไม่มีแล้วนะฮะเป็นอ่าเป็น
เป็น สองจุดสอง
สองจุดสอง
อืม ครับ
นะฮะ สองจุดสอง ก็เริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Active
ครับ
นะฮะ Active Ultimate จนไปถึงรุ่น อาร์ เอส นะครับอาร์เอส
ครับ
รุ่นท็อปเดิมก็จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ สามพัน
ครับ
ล่าสุดมา อาร์ เอส เนี่ยมีเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย และเกียร์ออโต้แปด speed
ครับ
อันนี้ได้ความแรงที่พอดีใช้คำว่าพอดีนะฮะอาจจะสู้
อาใช่ครับพี่
สามพัน ไม่ได้ แต่สิ่งที่พอดีก็คือความแรงที่เราได้ใช้มาพร้อมกับความประหยัด
ครับ อืม ครับพี่ต้น
และสิ่งสำคัญที่ส่วนตัวผมชอบก็คือภาษีไม่ต้องแพง
อาใช่
นะฮะ สองพันสองร้อย ซีซีเนี่ยไม่ต้องจ่ายเยอะ
ใช่ คือถ้าซีซีเยอะก็เสียภาษีเยอะอะครับ
ครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะฮะอีกคู่หนึ่งสำหรับเจ้าตลาดก่อนที่จะไปถึงแท้งสามร้อยนะฮะเจ้าตลาดก็คือเจ้า Everest นะครับ
อา ฟอร์ดครับ
เอเวอเรสต์ก็มีรุ่นพิเศษนะฮะรุ่นพิเศษก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตด้วยรุ่นพิเศษด้วยแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเทรน
ครับ ครับ
นะฮะราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ล้านสองกว่า
ครับ
นะฮะลงมานี่เป็นราคาใหม่หมดเลยนะ
ครับพี่ต้น
แล้วก็เจ้า Everest เองเนี่ยนะฮะก็มีรุ่น Prime พิเศษนะฮะ Prime พิเศษก็คืออัดออปชั่น
ครับ
มาจนเลิกผลิตรุ่น Ultra แล้วเนื่องจากเขาออปชั่นเนี่ยมาเท่ารุ่น
ครับ
Ultra แล้วก็ทำราคาใหม่
ครับ
ล้านสามปลายๆแต่ออปชั่นที่เยอะขนาดนั้นมิตซูบิชิไม่เคยขายราคาเต็มนะเขาจะขายในราคาที่พิเศษกว่าเช่นช่วยซับดาว
อืม อืม ๆใช่ใช่ครับ
แสนสองแสนนี่คือมิตซูบิชิอันนี้พูดถึงสี่เจ้าหลักแต่จะทิ้งน้องเล็กก็ไม่ได้
ครับ อา
นิสสันเทอร่าก็ยังคงมีขายอยู่
ใช่
วันนี้ก็ดัมราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าถ้าชอบในสไตล์ของนิสสันเทอร่า
ใช่ครับ
กับเครื่องยนต์ วาย เอส เครื่องของเรโนเลยนะนะฮะเครื่องที่ประหยัดด้วยแรงด้วย
อาใช่ น่าใช้เป็นบล็อกอลูมิเนียม
น่าใช้ ครับถ้าเกิดไม่ติดเรื่องหน้าตานะถ้าหน้าตาได้เนี่ยฮะเครื่องช่วงล่างเนี่ยดีเลยนะคือนิสสันเทอร่าแล้ววันนี้เรามาโฟกัสกันเรื่องแท้งสามร้อย
อา ครับ ครับ อา
นะฮะแท้งสามร้อยเนี่ยใช้ body กระบะที่เรียกว่าตัวโพเออร์โพเออร์เป็นชื่อแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะไม่เหมือนแท้งนะไม่ใช่แท้งกระบะ
ครับ อือฮึ ครับอาไม่ใช่
แต่ผมไม่เรียกว่าแท้งกระบะแต่ชื่อเขาเรียกโพเออร์ซาฮ่าในจีนนะฮะในจีนที่ผมไปทดลองขับที่จีนเนี่ย
อือฮึ ครับ ครับ
อันนั้นจะเป็น coil spring นะฮะแต่สำหรับบ้านเราในตำแหน่งตรงนี้นะฮะราคาตัวดีเซลยังไม่ออกแต่เป็นเบนซิน
อืม ครับ ครับ
เบนซินตรงนี้เนี่ยเบาะเนี่ยเอาแท้งห้าร้อยมาวางแท้งห้าร้อยนี่คือ luxury เนาะ
อา ใช่
ตัดท้ายให้เป็นกระบะนะครับเบาะเนี่ยนุ่มสบายหนังนี่
อืม
Nappa
หนังดี ใช่
เบาะหลังเนี่ยปรับได้
ใช่
กระบะสี่ประตูเบาะหลังไม่เคยมีปรับได้แต่คันนี้เบาะหลังปรับได้
อื ม โอ้โฮ สบายเลย
ที่เท้าน่องที่ช้อนเบาะเนี่ยเลื่อนมาข้างหน้าได้นี่คือพื้นฐานของเจ้ากระบะ
โอ้โฮ ครับ
แล้วเจ้ากระบะนี่นะฮะมาถอดกระดองกระบะออกครอบใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นแท้งสามร้อยแท้งสามร้อยขนาดอาจจะไม่เท่าแท้งห้าร้อยแต่เรื่องฟีเจอร์เรื่องภายในเนี่ยถือว่าสวยงาม
อืม ใช่ นั่งสบายเบาะดีครับ
นะครับแล้วที่สำคัญราคาก่อนหน้าปรับตอนนี้ปรับบวก สามหมื่น แล้วก่อนหน้าปรับก็เป็นตองเก้า
อา ใช่
จนถึง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้า ตอนนี้บวก สามหมื่น ก็ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้า ก็หนึ่งล้านเจ็ดแสนแล้วสี่บวกสามที่เจ็ดแสนแล้วตัวท็อปเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับรุ่นเริ่มต้นของเจ้าตลาดที่ว่าทั้งห้าตัว
อา ครับ อืมครับ
นั้นตัวท็อปของเขาเอาแบบ โฟร์ บาย โฟร์ เลยนะก็ถือว่าได้รับความนิยมสูงมาก
อืม ครับ
นะครับปิดยอดจองนะครับปิดยอดจองสิ้นงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา
ครับ
เกือบ สามพัน คัน
โอ้โฮ
แล้ว สามพัน คันเนี่ยพอปรับราคาใหม่ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษาที่ผ่านมา
เก้าเก้าเก้า ก็คือ เก้าแสนเก้าหมื่น
ใช่ครับอันนู้นขับสอง
แล้วปรับปรับเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น
ปรับเพิ่ม สามหมื่น
ก็เป็นล้านนิดๆล้านหมื่น
อ่าล้านนิดๆอ่าล้านสองหมื่นโดยประมาณล้านสองหมื่นโดยประมาณนะนั้นราคาที่มาแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้แท้งสามร้อยเนี่ยมีคนชอบมาก
ล้านหลักหมื่นครับ ครับ ใช่
คือเดิมที่ชอบนี่คือแต่ก่อนเริ่มต้นด้วยราคาล้านแปด
ใช่
แล้วอยู่ดีราคาล้านถ้วน
โอ้โฮ
ล้านนิดๆเนี่ยมันก็เลยทำให้
แล้วเป็นเครื่องดีเซลด้วย
อ่าเครื่องดีเซลด้วย
เครื่องดีเซลบล็อก สองจุดสี่
อ่า สองจุดสี่ เครื่องนี้แหละใหม่ล่าสุด
อืม ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยตัวนี้แล้วเกียร์
สุดเลยนะฮะผม
ผมอยากรู้ว่าเกียร์
ผมไป
automatic กี่ speed พี่ต้นทราบ
เก้า speed ครับเก้า speed แล้วเป็นเกียร์ใหม่ด้วย
โอ้โฮเก้า speed เกียร์ automatic เก้า speed เนี่ย โอ้โฮ ประหยัดเชื้อเพลิงใช
ประหยัดครับประหยัดครับคืออย่างนี้อัตราการทดระหว่างเกียร์หนึ่ง
่ ครับ
จนถึงเกียร์เก้านะฮะมันจะนุ่มสบายมากแล้วก็ถ้าเราขับที่ร้อยยี่สิบเนี่ยรอบเครื่องเราเหมือนกับสตาร์ทแล้วจอดนิ่งๆอ่ะ
อืมครับ ก็แสดงว่าเป็นเครื่องเทอร์โบแน่นอนตัวนี้
พันสี่พันห้า เครื่องเทอร์โบครับเป็นเทอร์โบใหม่เทอร์โบแปรผันด้วย
ครับ อา
ออกแบบ camshaft ใหม่
อืม
นะฮะอัตราการเร่งสูงสุดสัก สี่พัน รอบ สี่พันห้าร้อย เนี่ยเสียงเงียบมากเสียงประมาณสักห้าสิบสี่เดซิเบล
อืม อื้อฮือ
อ่าแล้วก็เขาทดสอบนะเขาเอาเหรียญบาทเนี่ยเหรียญสิบบาทเนี่ยวางไว้บนรถนะฮะแล้วเร่งรอบเครื่องเนี่ยเหรียญบาทไม่ล้มอ่ะ
ครับ โอ้โฮ แสดงว่าเครื่องนิ่งมาก
นิ่งมากนะนิ่งมากนั่นลูกค้าวันนี้ทยอยรับรถแล้ว
อืม อืม
นะฮะสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็หมายถึงว่าเจ้าแท้งสามร้อยเนี่ยนะฮะรูปทรงหน้าตาเนี่ยเราคงไม่ได้ไปแบกไม่ได้ไปขนอะไรเยอะแต่หน้าตาเนี่ยความเป็นอเมริกัน
ครับ ใช่ ใช่ สเปกอเมริกันเลยพี่
นะฮะ อ่าเราเห็น Ford เจ้าบรองโก้นะฮะเมื่อ
ใช่
Ford Bronco พอรวมกันแล้วเนี่ยพอเป็นแท้งสามร้อยเนี่ยมันเป็นราคาที่จับต้องได้
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญนะฮะคันนี้ที่เล่ากับพี่จนฟังเนี่ยเป็นรถที่
ครับ
made in จังหวัดระยอง
อา
นะฮะเริ่มต้นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ เนี่ย made in จังหวัดระยองเนี่ยก็จะมาเป็นกระบะเจ้าโพเออร์เครื่องยนต์ดีเซลใหม่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มาเป็นแท้งห้าร้อยในเครื่องยนต์ดีเซลใหม่
ครับ
นั้นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งสาม สาม body เนี่ยนะฮะก็ทยอยเข้ามาในเมืองไทย
โอ้โฮ น่าสนใจ
วันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่ามันเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่เปิดใจ
ใช่
นะไม่ได้บอกรถจีนไม่ดีนะแต่รถจีนที่มันมีดีไซน์สวยนะฮะในราคาที่คุ้มค่าศูนย์บริการที่ไว้ใจได้
ยอดจองก็เลยถล่มทลายเลย
ถล่มทลายเลยอันนี้ต้องติดตามครับว่าจากวันนี้ไปเนี่ยแท้งสามร้อยเขาจะมีการขยับชุดแต่งอย่างไรบ้าง
นะครับ